Miss Universe Vietnam ที่ฉันเชียร์ ตัดผมสั้นๆ รูปร่างเจ๋งๆ คือเท่มาโดยตลอดชอบมาก ชอบทรงนี้ชอบนางงามแบบ ไม่ใช่แบบ beauty queen แต่เป็นแบบ feel เท่ๆนึกออกไหม feel เท่ๆ เอาไว้ตกแบบตกด้อมอะอย่างเงี้ยทรงเนี้ยมีด้อมแน่นอน แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหม ยามปกติแมนมากแม่ มาทรงนี้มาเมืองไทยนะ มาทรงนี้มา girl love แรกมงเลยค่ะ ด้อมแตกเลยนะคะ ฉันบอกให้ด้อมแตกเลยนะคะ ถ้ามาเมืองไทยมงนี้ด้อมแตกเลยนะคะอ่าก็เลยเอารูปมาให้ดูไงว่า ก่อนที่จะไม่ใส่แบบชุดราตรีเนี่ย มันเป็นยังไง ชุดว่ายนงว่ายน้ำโอ้โห แบบสวยรูปร่างดีหุ่นดีแต่ตุ๊บไงแม่นึกออกไหมล่ะ อืม